เรื่องที่ยี่สิบเจ็ด สำฤทธิ์ผลเพราะตั้งใจจริง เยียนเลียวจวงเป็นหมอดูโชคชะตาที่เก่งมาก ท่านสามารถล่วงรู้เรื่องราวความเป็นไปในชีวิตคนได้ทุกอย่าง คำทำนายของท่านไม่เคยผิดพลาดแม้แต่ครั้งเดียว อยู่มาคราวหนึ่งมีข้าราชการพาลูกชายมาให้ท่านตรวจดูโชคชะตา ท่านเยียนหลิวจวง มองดูแล้วก็ได้กล่าวกับบิดาของเด็กน้อยว่า เด็กคนนี้จะต้องอายุสั้น ข้าราชการผู้นั้นมีสีหน้าสลดลงทันที เขาจูงมือลูกชายเดินกลับบ้านไปด้วยอาการเศร้าสร้อย ระหว่างทางเขาเจอนักพรตรูปหนึ่ง ได้พูดกับเขาว่า ในสากลโลกนี้ไม่มีอะไรน่าห่วง จะให้พ้นทุกข์หรืออายุยืนไม่ใช่เรื่องยาก ทำบุญปล่อยสัตว์นับเป็นกุศลที่ล้ำเลิศ จะช่วยแปลเปลี่ยนชะตาชีวิต จากร้ายกลายเป็นดี หลังจากนั้นข้าราชการผู้นี้ก็ปล่อยสัตว์เป็นครั้งคราว ไม่นานนักเขาก็ได้พบนักพรตท่านนั้นอีก ท่านได้กล่าวกับเขาว่า ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือให้ชีวิตผู้อื่นให้ดีที่สุด และหลายปีต่อมา ข้าราชการผู้นั้นได้พบท่าน เยียนลิ่วจวงโดยบังเอิญ ครั้นมองดูก็ทราบว่าลูกชายของเขามีชีวิตอยู่เป็นปกติ ก็รู้สึกแปลกประหลาดใจมาก ที่คำทำนายของตนผิดพลาดไปอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นจะเห็นได้ว่า คำทำนายของหมอดูนั้นใช้ได้เฉพาะกับปุถุชนคนธรรมดา ที่ไม่รู้จักการสร้างบุญสร้างกุศลเลยเท่านั้น